สวัสดีครับแม่นุชคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นุชครับก็คือคลิปที่สอง
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ในงวดของวันที่สองพฤษภาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังอ่าความฝันของคุณแม่ด้วยกันเนาะครับ
ค่ะ
อ่าคุณแม่ฝัน ตั้งแต่มือใดครับขึ้นขึ้นมือใดครับผม
ฝันเมื่อคืนวันพระเมื่อคืนนี่ล่ะวันพระ
อ๋อก็คืนวันพระเนาะ
ค่ะ คืนวันพระ
ครับวันนี้ก็วันที่
วันที่
ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะแม่
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าความฝันเลยเนาะ
จ้า จ้า
ครับแม่ฝันว่าจังไหนครับผม
จ้าแม่ฝันเห็นพ่อเจ้าของนั่นล่ะเนาะที่ที่แรกบ่ได้ฝันเห็นพ่อฝันฝันคือสิแม่นเป็นเจ้าที่
ครับ
เจ้าที่แม่น่ะฝันตัวหนึ่งคืนหนึ่งใส่กันเนาะสั้นๆน่ะนะฝันคืนหนึ่งนั่น แม่ฝันว่ามีมีเจ้าที่แบบสูงเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ไสดอกแต่บ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นพายเพิ่นพายอันยามมานะยามมาเพิ่นพายมาจังซี่ก็เลยถามพ่อใหญ่มาแต่ไส โอ้ยพ่อใหญ่มาแต่ทางพุ่นล่ะอันอยากกินน้ำแห้งๆขอกินน้ำแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าอัน เอา อัน บ่ได้กินน้ำมาบ่พ่อใหญ่บ่บ่ได้กินน้ำขอกินน้ำก่อนก่อนจังสิบอกว่าอิหยังอยู่ในยามเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นนะอิหยังในยามพ่อใหญ่โอ้ยพ่อใหญ่กินน้ำก่อนก็เอาน้ำให้เพิ่นพอตักน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นก็วางไว้เอานี่เอาเด้อเนื้อเพิ่นว่า เนื้อนี่เอาไปให้สู่ลูกสู่หลานกินแล้วว่าจังซี่เนาะ
ครับ
ก็เลยว่าอู้เจ้าเจ้าบ่ไปให้ผู้อื่นบ่พ่อใหญ่บ่เดี๋ยวให้แต่โตนั่นล่ะให้โตกินเพิ่นว่าจังซี่อันให้ลูกให้หลานกินมันลูกหลานหลายคนเพิ่นว่าบัดนี้ พอเว้าจังซั่นปุ๊บบัดนี้เพิ่นก็ปิ้งไปเลยเด้ อืมก็สิว่าเป็นเจ้าที่แบบเคยเคยฝันนี่ลาวนะเพิ่นก็หายไปบัดพ่อเจ้าของย่างมาบัดนี้พ่อเจ้าของเอ้าพ่อจะมาแต่ไสโอ้กูก็นำเจ้าที่นี่แหละเพิ่นมาก็สิว่าเป็นเจ้าที่นะ
ครับ ครับ
นำเจ้าที่มาเอ้าเจ้าคือนำมาเจ้าบ่ทันตายโอ้ยพ่อก็มีวิชาอาคมเพิ่นว่าเอาคือเว้าจังซั่นพ่อเอาจักแหละพ่อก็สิเว้าจังซี่ล่ะกูนั่นสิพามึงมากูสิพามึงไปเอาอันนึงเอาหยังล่ะ เอาโชคเอาลาภเลยเนาะพุ่นเขาโทรมาว่าอันมีคนโทรมาบอกให้พ่อนั่นพาพามึงไปกองสลากแต่แม่นมึงถูกมึงยาก <laughs> ไปหยังล่ะพ่อกองสลากไปเอาเลขเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าจังซี่เนาะเพิ่นพ่อว่าเอาเลขใส่ไปแบบใดล่ะพ่อนี่ละไปแบบมึงจับแขนกูเพิ่นว่าพ่อว่าได้นี่
ครับ
จับแขนพ่อเอามือจับเพิ่นก็เอามือจับพ่อจังซี่ ก็ไปเลยได้ไปเองเลยได้ไปฮอดผู้บนคนหลายหลายเขาไปเมืองเขาว่าเลขที่ออกกำลังเว้าแห้งๆเลยเด้
ครับ
เว้าแห้งๆเลยคือจังคนที่มันเว้าในโทรศัพท์โทรโทรในในโทรทัศน์นั่นล่ะ
ครับ
เลขที่ออกเพิ่นว่าจังซี่เนาะวันวันที่สองพฤศจิกายนนี่แหละเนาะเอออิหยังเกาะวันที่สองเมษาพฤษภา วันที่สองพฤษภาเลขที่ออกเพิ่นเว้าเพิ่นแฮงเลยเด้ ก้องในหูแม่เลยเด้ เพิ่นว่าหกหนึ่งห้าเพิ่นว่าเลขล่างออกสามแปดเพิ่นว่าจังซี่เลยเด้
อืม
เว้าขึ้นจังซี่เลย
ครับ
แม่ก็เลยตื่นขึ้นมาเลยนี่เว้าแค่นี้ล่ะสั้นๆนี่ล่ะ เพิ่นบอกหกหนึ่งห้าแห้งๆเลยเด้
อ๋อ
กองสลากเด้อนี่มากองสลากคนกับเมืองหลายหลายในกองสลากนะ
ครับ
คนเมืองนั่นนะแม่ก็เลยตื่นเลยโอ้มันสิออกตัวนี้บ่แม่ก็เลยว่าตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้เลยหกหนึ่งห้า อันนี้ก็เลยย่างมาเล่นนำเขาเจ้านี่แหละมาสวนยาง
ครับ
<laughs> มาเอาไม้ไปเฮ็ดอันฟืนอันดังไฟอ้อยไฟยามมื้อเช้าก็เลยมา
ครับ ความฝันนี่คือฝันเมื่อคืนนี่เนาะแม่
อ่า ฝันเมื่อคืนวันพระ
เพราะว่าพอมื้อวานนี่ก็วันวันวันพระ
จ้าแม่แม่แม่ก็จุดธูปนะแม่จุดธูปแม่เอาไปตั้งไว้โกบักยม
ครับ
แม่ก็เลยปรารถนาว่าให้แม่ฝันดีเด้อให้โชคให้ลาภเพราะเขยอีสานใต้เพิ่นสิมาถ่ายคลิปขอเลขให้ถูกเด้อให้ปังๆให้อัน เอฟ ซี ถูกหลายๆคนปังๆเด้อก็เลยว่าแม่ก็ฝันแบบนี้ล่ะ
ครับ หกหนึ่งห้าที่เพิ่นเว้าเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
หกหนึ่งห้ากับสามแปด
สามแปดเลขล่างเพิ่นว่า
ที่ ที่กองฉกองสลากที่เขาออกรางวัลเนาะ
กองสลากว่านั่นเขาเอาขึ้นขึ้นในโทรทัศน์เลยนะประกาศขึ้นเลยนะ
ครับครับ อืม อ่าคันตัดเป็นหกหนึ่งก็ตรงกับเลขที่คุณแม่ให้
ก็ให้คือเก่า
ตั้งแต่ต่องวด
แม่นแม่น
ครับ
เออแม่ก็แปลกมาได้
อืมหกหนึ่งห้าระวังเก้าหนึ่งห้าไว้ด้วยเนาะ
ฮะ แม่นแม่น
ครับ อ่าในรอบนี้คุณแม่นุชก็ฝันได้ตัวเลขเลยครับท่านผู้ชมที่กองสลาก
ได้ตัวเลขเลย แม่น
ครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือฝันเห็นอ่า คุณพ่อของตัวเองด้วย
แม่นพ่อเจ้าของพ่อบ่ทันเสียชีวิตได้พ่อยังเป็นคนอยู่
ครับ ครับ พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับแม่
อายุเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าปี
จ้าจ้า
ครับอืมบ่ได้อาจสิเกี่ยวกับพ่อนำก็ได้เนาะ
มันสิเกี่ยวกับพ่อแต่พ่อน่ะเป็นคนมาพาไปเลยพ่อน่ะ
ครับแต่พ่อของคุณแม่นุชนี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านผู้ชม
ยังอยู่ชีวิตยังมีอยู่จ้ะ
ครับ ผมเชื่อว่าต้องมีหลายๆท่านถามถึงอายุของคุณพ่อของแม่นุชแน่นอน
จ้าจ้า
ครับ แล้วอ่า อีก อีกอ่าปริศนาหนึ่งก็คือคุณแม่นุชเนี่ยครับ เห็นคนแก่
จ้า
ครับสะพาย ถุงมา
พายเออพายถุงมา
ครับในถุงนะครับ มีเนื้อครับ
มีเนื้อมีเนื้อ
มีเนื้อเป็นเนื้ออะไรนะครับแม่
อ่า เนื้องัวนี่แหละเพิ่นเอามาให้จ้าจ้าเนื้องัว
เป็นเป็นเนื้องัวเนาะ ครับ อ่าแล้วก็คุณแม่ได้กินไหมครับ
ไปกินได้ได้เพิ่นเอาให้ก็ไปเฮ็ดไปหยังเลยนะก็จังพอจังมาอืม
สู่ ก็คือเฮ็ดกินสู่คนอื่น
จ้า จ้าเฮ็ดให้เขากินเขาหยังในครัวครอบครัวเจ้าของนั่นล่ะ
อ๋อ
บ้านพ่อก็เลยมาพอดี
ครับครับ
อ่า
คนแก่คนนี้คุณแม่นุชอ่าอย่างที่คุณแม่บอกเนาะ
เคย อืม
คุณแม่บอกว่าน่าสิเป็นเจ้าที่
เจ้าที่พ่อ
เพราะว่าก่อนที่คุณแม่นุชจะมาฝันนะครับท่านผู้ชมคุณแม่นุชได้อ่าจุดธูปจุดเทียนขอจาก
แม่ จากเจ้าที่
อ่าเจ้าที่ที่อยู่ใต้ต้นมะยม
จ้าจ้าใต้ต้นมะยม
ครับแล้วก็มาฝันในลักษณะที่คุณแม่เล่าเมื่อกี้เนาะ
จ้า จ้าแบบนี้
อืมครับครับ
อ่า
อืมก็ถือว่าฝันดีเนาะครับแม่
ฝันดีอยู่แม่ก็ว่าโอ้เด็กมันสิเข้าสามตัวเด้อสามตัวปังๆเด้อก็เลยว่า
ครับ
อ่า
อืมคุณแม่ยกตัวเลขให้เบิ่งหนะครับ
อ่า
ตามนี้เลยแม่นบ่ครับ
นี่ตามนี้เลยจ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ครับอ่าคุณแม่ก็ได้ตัวเลขมาก็คือหกหนึ่งห้ากับสามแปดครับที่กองสลาก
จ้า
ที่พ่อพาไป
พ่อพาไป
เอาเลข
จ้า
ครับก็คือ หายตัวไปเนาะแม่
จ้าไปเลย
ครับคุณแม่จับแขนพ่อแล้วก็พ่อก็พาไปเลยครับท่านผู้ชมไปโผล่ที่กองสลากครับ
จ้า จ้า
ได้เลขมาหกหนึ่งห้าระวังเก้าหนึ่งห้าไว้ด้วยเนาะครับที่ผมวงกลมไปให้ครับแล้วก็สามแปดครับส่วนอายุของพ่อของคุณแม่นุชก็เจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าปีครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า
ก็ตามนี้เลยครับ อ่าคุณแม่ยืดเอาแค่นี้
จ้า จ้าหยุดแค่นี้
ครับ โอเคครับแม่
จ้า
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาอ่าก็คือแนวทางตัวเลขความฝันครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าส่วนตัวแม่ <laughs> แม่นี่ก็จะเชื่อแน่แล้วแม่น่ะ
ครับ ครับ
แม่เชื่อเลยล่ะ
เลขที่คุณแม่ฝันเห็นนี่คุณแม่มักบ่ครับ
จ้า มากมากอยู่
อ๋อ
แม่มักนี่แหละอันแม่มักอีหลีก็คือเว้าไปแล้วเนาะหนึ่งห้าหนึ่งหกนี่แม่มัก
อืมถ้าตัดก็ อ่า
จ้า
หนึ่งห้าหนึ่งหก
แม่น
หกหนึ่งหกหกหนึ่งหกห้าหนึ่งห้า
แม่มักเลยนี่ แม่ แม่นแม่นได้เบิดตัวนี้
ครับ คืออยู่ในนี้
แม่ก็มักอยู่ในนี่แบบนี้ล่ะ
ครับครับ
แม่มัก
โอเคครับ
จ้า
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เสีย อ่าซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่ก็ กันไว้ก็ดีเนาะเพื่อมันบ่ออกตรงๆเนาะแม่
จ้าจ้า จ้า
ครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับอ่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้า จ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเอฟ
ครับก็คือ
ซี
เป้าหมายสูงสุดของทุกๆคน
<laughs> จ้าทุกคน <laughs> จ้าจ้า
ครับ ให้ถูกหลายๆใบเนาะแม่เนาะ ครับ คุณแม่อวยพรให้ เอฟ ซี นะครับผม
จ้าสาธุให้ เอฟ ซี ถือเด้อเฮงๆปังๆให้ถือรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้าทั่วตาเด้อสาธุ
สาธุครับขอบคุณครับ
จ้า จ้า
ขอให้แตกปังๆเนาะแม่เนาะ
ป้าให้แตกปังๆ
ครับ